ส่วนที่พระนครศรีอยุธยาค่ะแม่น้ำป่าสักนะคะที่เอ่อท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ของบ้านท่าเรือตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะแต่ชาวบ้านเองเขาก็ยังหวั่นกลัวค่ะว่าพายุลูกใหม่ที่เข้ามานี้นะคะก็จะเข้ามาซ้ำเพิ่มค่ะ ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังคงถูกน้ำท่วมในหลายพื้นที่ล่าสุดบริเวณตลาดสดเทศบาลท่าเรือในอำเภอท่าเรือหลังเขื่อนป่าสักเริ่มลดการระบายน้ำลงส่งผลให้เขื่อนพระรามหกมีการลดการระบายน้ำด้วยเช่นกันทำให้พื้นที่ท้ายน้ำอย่างเช่นที่ตลาดสดเทศบาลท่าเรือสำนักงานเทศบาลท่าเรือซึ่งตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำป่าสักถูกน้ำท่วมสูงซึ่งขณะนี้น้ำได้เริ่มลดระดับลงกว่า สามสิบ เซนติเมตรแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงหวั่นวิตกหลังจากทราบข่าวว่าจะมีพายุไลออนร็อกที่จะเข้าไทยในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้จะมาเพิ่มซ้ำขึ้นอีก ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าเรือก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเปลี่ยนจากการใช้รถมาใช้เรือลงพื้นที่เข้าตรวจตราความเรียบร้อยในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังโดยเฉพาะในพื้นที่เศรษฐกิจป้องกันธนาคารร้านค้าร้านทองรวมไปถึงบ้านเรือนของประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับได้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่หลายจังหวัด ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในอำเภอท่าเรือเกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างนะครับ แนวทางในการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับได้รับนโยบายจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งตลอดจนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ให้ได้ให้แนวนโยบายและแนวทางในการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอดจนในการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันเหตุนะครับไม่ให้มีเหตุ ลักทรัพย์หรือประทุษร้ายต่อทรัพย์หรือชีวิตและร่างกายของพี่น้องประชาชนเพื่อจะไม่ให้ซ้ำเติมกับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของสภ.ท่าเรือนะครับในการจัดการตรวจ ป้องกันเหตุนะครับได้แบ่งเป็นสามทีมสามชุด ด้วยกันนะครับแนวทางในการทำงานนะครับท่านผู้บัญชาการได้เน้นย้ำนะครับว่าการป้องกันเหตุ ต้องให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจนะครับและไม่ให้มีเหตุร้ายหรือมีการประทุษร้ายต่อทรัพย์สินเป็นการซ้ำเติมพี่น้องประชาชนนะครับ